ครับมีสี่ท่อนนะหนึ่ง สอง สาม สี่เราถอดให้มันเป็นสั้นๆได้นะ ครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาทดสอบเลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงโอซุกะนะครับรุ่นสี่สองเจ็ดนะตัวนี้นะอ่ารุ่นนี้เลยนะแล้วก็เขาให้ด้ามยาวอย่างนี้นะอ่าจะตัดกิ่งมะม่วงดูนะครับผมนี่นะ โอ้โหค่อนข้างง่ายนะครับเนี่ย ใช้เวลาไม่กี่วินะครับก็ตัดขาดออกมาได้ง่ายๆเลยนะแต่เราก็ตัดกิ่งสูงแล้วก็เล็งองศาดีๆนะเพื่อไม่ให้มันโดนเรานะนี่นี่เอากิ่งนี้ต่อนะลองดูนะ นี่เวลาจับก็ประคองง่ายๆนะครับมันก็ตัดง่ายมาก อ่านี่ค่อนข้างง่ายเลยนะครับตัวนี้ถ้ามีตัวเนี้ยกิ่งสูงๆก็สบายนะครับหรือว่าถ้ากิ่งไม่สูงมากแล้วก็เราก็ถอดออกมาได้นะเพราะว่ามันมันแยกกันได้นะครับมีสี่ท่อนนะหนึ่ง สอง สาม สี่เราถอดให้มันเป็นสั้นๆได้นะถอดประกอบง่ายนะครับผมอ่าถ้าใครสนใจสั่งซื้อลองกดคลิกที่ตะกร้าได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับ